สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสบายดีสุหมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคู่ทุกคน บ่ในประเทศหรือต่างประเทศมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้อง ยามค่ำคืนพี่น้อง บ่ต้าพาลุยพี่น้องเอ้ย หาเยื่องพี่น้อง นักร้องไต้ดิน นะคุบบ่ทันบาด ถือทางกระตาทางกระทุน ทางอาวุธครบมือเลยพี่น้องเอ้ย เยื่องนักร้องไต้ดินพี่น้องยามกลางคืน
ฟังลำเรื่องไปพร้อม
แม่พังหมอลำเรื่องไปพร้อมพี่น้อง หมอลำเรื่องเฮาก็บ่ได้ไปพังอยู่ใกล้แต่ว่าเฮาก็ละงินพี่น้องเพราะว่า บ้านเขาเจ้ากับบ้านแม่ต้าใกล้กันเนาะแต่ว่าเป็นหยังจังบ่ได้ไป <laughs> บ่มักเบิ่งปานใดพี่น้องหนึ่งมาสองมากะ ยากนำผู้พาไปพี่น้องเอ้ยไปกะ เฮากะย่างไปกะบ่ฮอดเฮาต้องได้ขี่รถขี่รางไปเนาะเฮากะ โอ้ยว่ายาก ยากทางไปทางมาก็เลยว่าโอ้ยบ่ไปก็อย่าซะ ไปเพิ่งหมอลำเรื่องมามื้ออื่นก็บ่มีแนวกิน ก็เลยพ่อต้าสิ พาไปหาเยี่ยงแมงจีนายแล้วก็เห็นหยังเอาเบิดพี่น้องเอ้ย เอาทางแมงจีนายแล้วก็เอาทางหอย หยังเอาเบิดเลย ขอแต่เป็นแนวกินกินได้ ห้องสนั่นอยู่พี่น้องแต่ว่าจักมันห้องอยู่ไสนี่นะ บ่รีบเขาฮู้บ่ เออห้อง ตัวมันห้องมันรีบเขาฮู้พี่น้องเอ้ย เราไปนำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าเฮาสิได้หยังแน่เนาะถ้ารุ่นถ้าดูถ้าชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สิมานหรือบ่มาน จักสิได้หยังแหน่ก็ยังบ่ฮู้ถ้ารุ่นไปนำกันเรื่อยๆพี่น้องจ๋า จีนาย นักร้องไต้ดินก็คือแม่จีนายเฮานี่เองพี่น้องจ๋านี่ เห็นบ่ นี่โตมันสิออกสี ดำๆแดงๆแต่ว่าเพิ่นไข่เลยพี่น้อง ตัวอ้วนอ้วน ไข่แล้วนี่ตัวนี้ พอคันถ่ายเห็นตัวหนึ่งมันสิเห็นสองมันอยู่ใกล้กันพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ก็ เป็นออกสีดำปีกเกี้ยงเกี้ยงอ้าว อ้าว อ้าว แหอีกทำเป็นแหเต้นไปเลยเลย ยังไปตั้มทงไห่ทงหน้าเฮานี่แหละพี่น้อย พ่อตาพาลุยมันนี่ หมอตาเพิ่นบ่ได้ไปมันนี่ มากับพ่อตาสองคน เลาะไปนำกันเรื่อยๆพี่น้อง แม่ต้าถือกระตา แม่ต้าถือคุ กับของบ่ฮู้ว่าสิได้หยังพี่น้อง เลาะไปนำกันเรื่อยๆ แม่ต้าขุบอีกแล้ว
นักร้องไต้ดิน
นักร้องไต้ดิน
ชักปีกก็ว่าแม่น
ฟังลำเรื่องไปนำพี่น้องเอ้ย เสียงมาลำเรื่องก็แจ้งขนาดเลย เลาะไปแถวนี้ เสียงห้องสนั่นเนี่ยเลาะไปกันเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเยี่ยงแมงจีนายนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮาพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ก็เลาะไปนำกันเรื่อยๆจนกว่าสิพอกินเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มนำกันเด้อจ้า เสียงลำเรื่องก็บ่เป็นลำเรื่องซ้ำอันพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เลาะเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย นักร้องไต้ดินเฮาก็ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้เบิ่งนำกัน โอ้ บักหลายเติบพี่น้องเอ้ยถ้วยบักใหญ่ เลาะขึ้นเมื่อกับพ่อตาพี่น้อง มากันสองคนพออ้อนจักไปทางใด เราใส่เมื่อปลาแล้วแหละ ให้น้องอ้อนลงมาก่อน แต่ว่าจักคนเลาะไปทางใด ใส่เพิ่นสิเมื่อก่อนแหละ เพราะว่าเพิ่นบ่บ่เอาหลายว่าซะ เอาพอดีกินแซ่บว่าซะเพิ่น ฟัง นักร้องไปนำพี่น้องเอ้ยก็สิว่าหมอลำเรื่องบัดบ่แม่น เขาเจ้ายังบ่ได้ลำอยู่เลย ยังอันเล่นเป็นคอนเสิร์ตอยู่ เลาะไปนำกันพี่น้องหาเยือง แมงจีนาย จีนายคือจีหลีดนั่นแหละพี่น้องเลย อันเดียวกัน มันจะอยู่แบบนี้แหละพี่น้องยามกลางคืนกะนี่ นะ ตัวดำๆ ถ้าจับบ่ได้หักขาเลยพี่น้อง ทีมเขาคุมันก็บ่ไป หืมกำลังเลาะกำลังละกำลังลำเลยพี่น้อง แม่ต้าบ่ได้ไป ได้ไปฟังไกลๆแต่กำลังยินเบิดพี่น้องเอ้ย มันถาไปเฮาผัด สิบ่ได้กินพี่น้อง สิบ่มีแนวกินมื้ออื่น แล้วก็ ลูกเคยยังก็
เคยกินข้าว กินบอล
อืม เรื่องลูกเคยกินข้าวพ่อเฒ่ากินบอนว่าซะ พ่อเฒ่ากินบอน แม่เฒ่ากินบอนเอา
โอ้ยทางยัง
บ่เพราะว่ามันแบบมันบ่อยากอนาคักบ่อยากแจ้งค่ะ ลูกเคยกินข้าวแม่เฒ่ากินบอนเอาก็มีเรื่องบ่เนี่ย หาก็สิละเงินพี่น้องเอ้ย ปาดปลากระเต้นเซลๆ เราไปนอกกันอีกพี่น้อง ลำเรื่องพอกระม้วนม่วนพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องจุดจี โพดโพพี่น้องเอ้ยมากวาดให้เบิ่ง ปาดพี่น้อง ใส่เซลๆอยู่ มันมาคุดป้ามาอื่นเศร้ามาคุดชวนน้องขีดมาคุดเอาไปกัว <coughs> เลาะมานำกันพี่น้องเอ้ย แมงจีนายกะ เก็บแมงจีนายไปพร้อมพี่น้อง โอ้ปะตะ จีนายเขาก็ได้พ่อคู่อ่ะพี่น้องเอ้ย ละลายนะ เห็นแต่กระเจ้าเยือง ส่วนปะตะลงมาเบิ่งหัวป๊าด <coughs> ละลายสมควร ปะตาพันได้กระตาปักหอย หอยก็เอาพี่น้อง ไม่ใช่ ไม่เก่ง ได้แต่นักร้องใต้ดินหลายพี่น้อง ไม่ได้บุหลายโอ้ นี่จะต้มแม่ไข่พี่น้องเอ้ย เลาะไปเอากันพี่น้อง อะไรกินมื้ออื่นเช้า อะไรปั้นเช้าพี่น้อง เราตามทงหน้ากับพังหมอลำเรื่องไปน้ำ ลำเรื่องมันก็ฮักกะลำพี่น้องเอ้ย แต่ตะกี้มีแต่อัน ร้องเพลง แล้วก็มาเปิด แล้วก็มาเปิดอันลำ เลิกเติบไปแล้วนี่นะ อืมพ่อตาใส่สองมือเลย เขาก็เลาะขึ้นเมื่อตามทงเลยนะพี่น้อง หายังแมงจีนาย หายังอะไรก็สำบายพี่น้อง ให้กว่าไปหาคุดจิหลอป้าเปิดสิเทิง <coughs> จิหลอก็เลิกเลิกช่วงนี่ แต่ว่าจิหลอมันก็สิแซ่บกว่า แมงจีนายแน่จักหน่อยพี่น้อง มาลำเรื่องก็ม่วนอยู่เด้ ปะตะคุบละ เก็บเลาะมือพี่น้อง <coughs> กินแล้วก็เก็บ
ตาหอยเด้
เอา นักกระตาหอยอยู่สักกระตาหอยน้อยเดียว อืม เฮาบ่ได้ไปเฮาก็ได้พังพี่น้องเอ้ยลำเรื่องกัน เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลพอเท่าใดเนาะ สะออนแต่จุจีพี่น้องเอ้ย จุจีหลายอีหลีนั่นแหละกล้วยนี่ก็ ป๊าดตัวเยอะๆอยู่ โอ้ตำกำ <coughs> แต่ว่าแม่ต้าบ่ได้เก็บดอก ขุมันเฮาใส่แมงจีนายแล้ว ถ้าไปขุดเอามื้ออื่นเช้าพี่น้องมันจังแซ่บ คันถ้าเฮาเก็บเมื่อค้างไว้ก็บ่แซ่บ เพราะว่าจุจีมันบ่ได้ดูดดินเลย เสียงห้องสนั่น <coughs> นี่ก็เลิกเติบเลยพี่น้องเอ้ย ยังสองคนกับพ่อตา พ่อน้องอ้อนเมื่อป่าเลยพี่น้องเอ้ย พี่นายเฮาก็ได้บักหลายเลย ป๊าดเยอะๆอยู่พี่น้องเอ้ย โพ มื้อหน้ามาเยืองใหม่พี่น้อง ข้างในนี่นะ สิได้ชวนพ่อต้ากะเลาะเมื่อไรแหละพี่น้องไว้พอมันเด็กเลย ยังพากันยังแต่สองคนหนึ่งโมเมื่อปลาเลยพี่น้อง ตากระสิได้ขอลาจบคลิปเลยเด้อพี่น้องเพียงเท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระมาดูรับชมหลายๆช่องของแม่ต้าเนี่ยเด้อพี่น้อง แล้วก็ช่องน้องเม็ดช่องเบาตานำพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนนะจ้า บาย